มันมีเฉลยไหมครับว่าทำไมทาเคมิจิถึงมีพลังในการย้อนเวลา คือเอาจริงมันมีนะ แต่ว่ามันเป็น spoil ที่แบบโคตร spoil อ่ะ เพราะงั้นใครที่ไม่อยากโดน spoil นะครับข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลย คือต้องบอกว่าในตอนแรกทาเคมิจิมันก็ไม่มีหรอกครับพลังในการย้อนเวลา แต่ว่าคนที่มีพลังนี้ก็คือคนไร้บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเว้ย ซึ่ง World Time แรกครับไมกี้มันประสบอุบัติเหตุครับตกบันไดกลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนรอวันตุยเลย ก็เลยทำให้พี่ชายของไมกี้ครับชินอิจิโร่คุงที่ไมกี้มันชอบบอกว่าเหมือนกับทาเคมิจิอ่ะ เออเขาพยายามหาวิธีในการรักษาไมกี้ครับ พึ่งทั้งศาสตร์การแพทย์พึ่งทั้งไสยศาสตร์แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผลไมกี้มันก็ตุยไปจนกระทั่งวันหนึ่งครับที่ชินจังมันได้ยินว่ามันมีคนไร้บ้านคนหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังในการย้อนเวลา ซึ่งไอ้คนที่เล่ามันก็เล่าเป็นเรื่องตลกนะมันไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วเว้ยว่าแบบพลังย้อนเวลามันจะมีจริงๆแต่ว่าสำหรับชินจังแล้วมันคือทางเลือกสุดท้ายครับมันไม่มีทางเลือกแล้วมันอยากช่วยไมกี้จัดๆมันก็เลยออกตามหาไอ้ homeless คนนั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เจอครับแล้วมันทำไปทำมามันก็ไปสังหาร homeless คนนั้นเพื่อแย่งชิงพลังมา ซึ่งพอชินจังมันได้พลังมาใช่ป่ะมันก็สามารถย้อนเวลาไปช่วยไมกี้ได้จริงๆครับก็เลยทำให้เกิดมาเป็น World Time ที่ 2 ที่ไมกี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าสำหรับชินจังที่ช่วยไมกี้ได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากครอบครองนะครับพลังเนี่ยเขาทำ mission สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ประจวบเหมาะพอดีเลยครับที่ชินจังเนี่ยมันหันไปเห็นทาเคมิจิในฉากที่ทาเคมิจิใส่ผ้าคลุมฮีโร่วิ่งมาช่วยฮินะจากการถูกรังแกอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าทาเคมิจิมันก็โดนอัดไปตามระเบียบครับแต่ว่าทาเคมิจิมันก็ร้องไห้ไงว่าแบบมันอยากเก่งกว่านี้มันอยากเป็นฮีโร่ที่แท้จริง ก็เลยทำให้ชินอิจิโร่คุงเนี่ยมันตัดสินใจครับว่าเออมันมอบพลังนี้ให้กับทาเคมิจิดีกว่า โดยมันหวังว่าถ้าเป็นทาเคมิจิเนี่ยต้องใช้พลังนี้ได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอน ก็เลยทำให้ทาเคมิจิมันมีพลังในการย้อนเวลาครับ แต่ก็ไม่ต้องถามต่อนะครับว่าเราสรุปแล้วต้นกำเนิดของพลังนี้มันมาจากไหน เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างไอ้ homeless ที่มันมีพลังตอนแรกอ่ะ มันก็ไปแย่งชิงคนอื่นมาเหมือนกัน